สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป อรมณีจันทร์ คือเอ๋ก็เป็นหวัดมาหลายวันแล้ว แล้วก็ทาน ก็ปกติอ่ะ ก็ทานทานยาแก้อักเสบ แล้วก็ทานพวกวิตามินซีอ่ะเสริมเข้าไปด้วย ทีเนี้ยคนที่ป่วยอ่ะเป็นโรคไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ หรือโรคที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันไม่ปกติ หายใจไม่ปกติ อาหารที่เหมาะสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบหายใจเนี่ย จะอยู่ในกลุ่มหอมแดง หอมหัวแดง หอมหัวใหญ่ กระเทียม พริกไทยดำ พริกไทยขาว พริกไทยดำ พริกไทยขาว หอมแดง หอมใหญ่ กระเทียม อาหารที่อยู่ในกลุ่มนี้มันจะมีฤทธิ์เผ็ดร้อนอ่ะ ซึ่งช่วยขับเหงื่อ และก็ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสามารถสร้างเม็ดเลือดขาวอ่ะออกมาสู้กับเชื้อโรคได้ดี ทุกวันนี้เชื้อโรคอ่ะมีวิวัฒนาการแบบก้าวเร็วกว่ามนุษย์เยอะ เพราะว่าเชื้อโรคอายุไขมันสั้น ความที่ว่าเชื้อโรคเนี่ยอายุไขมันสั้น มันก็เลยกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆๆในขณะที่มนุษย์เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นโครงสร้างที่ประกอบในหลายๆส่วนไง เหมือนกับว่ามนุษย์ก็เป็นโครงสร้างที่ใหญ่อะ แล้วมนุษย์ก็มีวิวัฒนาการเหมือนกัน แต่ว่าวิวัฒนาการวิวัฒนาการของมนุษย์เนี่ยเป็นแบบช้าๆแบบไปช้าๆเรื่อยๆ ต้องใช้เวลาเป็นพันปี หมื่นปี แสนปี มนุษย์ยุคหินโบราณอ่ะมีอายุไขอ่ะไม่เกินสี่สิบห้าปี ก็ตายแล้ว แล้วก็มนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ย ไอ คิว ต่ำ มีภาษาสื่อสาร ไม่มีวัฒนธรรม มีความเป็นอยู่แบบสัตว์ป่า มนุษย์รุ่นเราเนี่ย เป็นมนุษย์รุ่นเราเราเนี่ยเป็นผลผลพลอยได้ของวิวัฒนาการที่มันมันวิวัฒน์มานานแล้วอ่ะเป็นหมื่นปี ยุคโฮโมเซเปียน แล้วก็มายุคมนุษย์ยุคใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมนุษย์กลุ่มโฮโมเซเปียน เซเปียน เออ เซเปียน เซเปียน มนุษย์โคมันยองก็จะก็เป็นอีกชาติพันธุ์หนึ่งอ่ะ ก็คือว่ามนุษย์เนี่ยกลุ่มที่ยึดครองโลกเนี่ยก็คือกลุ่มโฮโมเซเปียนเซเปียน พวกโคมันยองเนี่ยเหมือนกับว่าสูญพันธุ์ไป แต่ก็มีทฤษฎีว่ามนุษย์กลุ่มโคมันยองกับมนุษย์เซเปียนน่ะก็อาจจะผสมพันธุ์กันแล้วก็ออกลูกออกหลานก็ได้ เพราะว่าวิชาพวกโบราณคดีพวกวิชาของพวกนักมนุษยวิทยาดึกดำบรรพ์น่ะพวกนักมนุษยวิทยาดึกดำบรรพ์น่ะจะเขียนบทความโดยการกล่าวอ้างถึงหลักฐานที่เจอ ก็คือเป็นการเขียนบทความโดยการกล่าวอ้างในหลักฐานที่เจอล่าสุด เมื่อค้นพบหลักฐานใหม่ๆมาเนี่ยทฤษฎีเก่าๆก็จะถูกลบทิ้งโละทิ้งออกไป ทฤษฎีใหม่ๆอ่ะที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุด ก็จะได้รับการยอมรับ มันก็เหมือนทฤษฎีไดโนเสาร์อ่ะว่าทำไมไดโนเสาร์ถึงสูญพันธุ์ บางคนก็อ้างว่าเป็นเพราะยุคยุคน้ำแข็ง บางคนก็อ้างว่ามันสูญพันธุ์เพราะว่ามันมันหาอาหารกินไม่ได้ มันแห้งแล้ง บางคนก็บอกว่าพอยุคน้ำแข็ง แล้วก็เถียงกันไปเถียงกันมาอยู่ประมาณสิบปีอ่ะ แล้วไปเจอหลักฐานชิ้นสำคัญน่ะ ก็เป็นจิ๊กซอว์ เป็นจิ๊กซอว์ขนาดใหญ่อ่ะ แล้วก็ไปเจอหลักฐานทางภูมิประเทศจุดที่มันมีอุกกาบาตขนาดใหญ่ตกลง แล้วนักฟิสิกส์ก็ไปคำนวณไงว่าอุกกาบาตลูกนี้ขนาดใหญ่ขนาดไหน ถ้ามันมีการพุ่งชนโลกเนี่ย ความเสียหายมันอะรุนแรงแค่ไหน ผลสรุปก็คือว่าไดโนเสาร์อ่ะมันสูญพันธุ์ก็เพราะอุกกาบาตขนาดใหญ่ ชนโลกจนทำให้เกิด ระเบิดนิวเคลียร์อะตอมิกเนี่ยต่อเนื่องกันประมาณสองร้อยลูก แล้วก็อีกซีกโลกหนึ่งเนี่ยก็ถูกปกคลุมถูกปกคลุมด้วยความมืดและเถ้าถ่าน ก็เป็นจุดที่เลวร้ายอ่ะเขาเรียกว่าสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ไปเลยอ่ะ ส่วนสัตว์ที่หลงรอดเหลือมาได้ก็จะเป็นพวกกระรอก พวกเผ่าพันธุ์พวกหนู สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในกลุ่มของกระรอกโบราณ แล้วกลุ่มนี้มันก็มีวิวัฒนาการอ่ะ มาเป็นลิง แล้วก็มาเป็นลิงไม่มีหาง แล้วก็จากตัวรามาพิเทคัสเนี่ยก็วิวัฒนาการไปเป็นมนุษย์สายพันธุ์ต่างๆ เป็นโคมันยอง เป็นเซเปียน เป็นอะไรเยอะแยะ แล้วก็มา มาถึงที่ยุค ยุคของเราอ่ะ ก็เหมือนกับว่า คือมนุษย์เนี่ยมีวิวัฒนาการไง แล้วก็ ความที่ว่ามนุษย์เนี่ยมีวิวัฒนาการ แล้วก็มนุษย์เนี่ยมีระบบภูมิคุ้มกันน่ะที่มีความแข็งแกร่งอยู่แล้ว ระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์เนี่ยมีความเข้มแข็งมาก เพราะว่าในอดีตเนี่ยมันมีโรคระบาดเกิดขึ้นมาเยอะแยะไปหมดฝีดาษไข้ทรพิษกาฬโรคไข้กาฬโรคไข้หวัดสเปนทรพิษหรือฝีดาษหรือว่าโรคร้ายอีโบลาอีโบลาฝีดาษซึ่งโรคร้ายต่างๆที่มันเข้ามาลดประชากรมนุษย์เนี่ยรวมไปถึงไข้หวัดนกโควิดเนี่ยมันก็เป็นกลไกของโลกไงที่ว่ามันเป็นกลไกที่โลกเนี่ยต้องการที่จะลดจำนวนประชากรลงเพราะว่าถ้าประชากรบนโลกเนี่ยมีจำนวนมากจนเกินไปอ่ะคนจะแย่งกันกินแย่งกันใช้แย่งกันบริโภคเมื่อแย่งกันกินแย่งกันใช้แย่งกันบริโภคเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือว่า ขยะล้นโลกมลพิษ มลพิษฝุ่นละอองและสุดท้ายเนี่ยโลกใบนี้ก็จะแตกดับด้วยการที่ว่า คนประชากรบนโลกอ่ะมันมีเยอะเกินไปก็เลยทำให้มีสารพิษเยอะสารพิษถูกทิ้งลงน้ำทะเลเยอะขยะเยอะสารพิษเยอะแล้วก็คนเนี่ยป่วยอ่อนแอเป็นโรคเด็กพิการเพิ่มขึ้นคนที่ป่วยเป็นโรคประหลาดๆเพิ่มขึ้นเพราะว่าได้รับสารกัมมันตภาพรังสีได้รับสารพิษคือตัวตัวร่างกายของมนุษย์เนี่ยก็มีมีกลไกที่ดีในการสู้สู้กับโรคภัยไข้เจ็บ ในทุกสายพันธุ์แต่ว่าถ้าเป็นโรคระบาดหรือโรคที่มีความน่ากลัวมากๆเนี่ยเขาบอกว่าในสายพันธุ์ของมนุษย์เนี่ยมันก็อาจจะ มีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะรอดชีวิตจากเชื้อโรคร้ายได้อย่างอีโบลาเนี่ยเขาประเมินนะว่ามีมนุษย์อยู่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นน่ะที่ผ่านการติดเชื้ออีโบลาแล้วแต่สามารถรอดชีวิตได้ แต่กว่าจะรอดชีวิตได้ก็ต้องไปนอนในโรงพยาบาลนานน่ะหลายสัปดาห์เหมือนพอติดเชื้ออีโบลาไปแล้วเนี่ยก็คือร่างกายเนี่ยจะป่วยหนักรุนแรงแล้วก็คนที่ที่บ้านมีฐานะหน่อยเขาก็จะเอาไปไปไว้โรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลก็จะดูแลอย่างดีทีเนี้ยบางคนน่ะพอติดเชื้อเข้าไปอ่ะส่วนใหญ่จะตายส่วนใหญ่อาจจะตายภายในระยะเวลาอันรวดเร็วเพราะว่ามันโจมตีอีโบลาเนี่ยมันโจมตีระบบผนังเลือดทั้งร่างกายทำให้ อ่าเลือดออกทั่วร่างกายเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออีโบลาเนี่ย มันเป็นเชื้อโรคที่อันตรายเพราะว่ามันแพร่ มันแพร่เผ่าพันธุ์ของมันอ่ะผ่านน้ำผ่านสารคัดหลั่งในร่างกายผ่านเลือดผ่านเหงื่อผ่านอ่าเสลดหรือน้ำลงน้ำลายเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตัวตัวเชื้อโรคที่มีการค้นพบเนี่ยจึงมีโอกาสที่ว่าเราอาจจะไปโดนเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ก็ได้นะเพราะว่าไข้หวัดเนี่ยมันก็มีเกือบ สามพัน สายพันธุ์จนมันจะคือไข้หวัดเนี่ยนะแรกๆอ่ะมันอาจจะมีอยู่แค่สามสายพันธุ์แต่แต่ความที่ว่าวงอายุไขของมันอ่ะสั้นมากเมื่ออายุไขมันสั้นอ่ะมันก็เลยวิวัฒนาการได้เรื่อยๆอ่ะพอมันวิวัฒนาการไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นไปได้สูงไงที่ว่าในอนาคตเนี่ยตัว สัตว์สัตว์ที่เราดูถูกอ่ะอย่างพวกลิง ลิงหรือว่าอ่าสัตว์ที่ว่าเรามองว่ามันไม่ฉลาดอ่ะในอนาคตเนี่ยมันอาจจะพูดได้ในอนาคตอาจจะมีแมวพูดได้อาจจะมีสุนัขพูดได้มันอาจจะฉลาด เหมือนกับว่าเจ้าของเนี่ยไม่อยากจะเลี้ยงแล้วก็เอาหมาไปทิ้งแล้วหมามันก็ร้องหาเจ้าของเนี่ยเหมือนคนอ่ะไปซื้อลูกนากมาเลี้ยงแล้วก็พอมีข่าวออกว่าจะโดนปรับสองแสนเพราะว่าเป็นสัตว์ควบคุมห้ามเลี้ยง เพราะว่าเขาออกมากฎหมายมาแล้วไงว่าเออตัวนากนากทะเลนากทะเลนากแม่น้ำเนี่ยเป็นสัตว์ควบคุมห้ามเลี้ยงพอมีการประกาศออกกฎหมายปุ๊บเนี่ยเจ้าของตัวนาคเนี่ยก็เอานาคเนี่ยไปทิ้งที่โรงเรียนแถวแถวบางขุนเทียนเพราะตรงนั้นน่ะมันจะติดแม่น้ำและในแม่น้ำเนี่ยมันจะมีกลุ่มกลุ่มนากแม่น้ำอยู่ซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่มีประมาณ สามสิบสี่สิบ ตัวซึ่งเด็กที่เรียนโรงเรียนเนี้ยเขาก็จะเห็นนากแม่น้ำเนี่ยเห็นนากแม่น้ำว่ายน้ำไปว่ายน้ำมาเพราะโรงเรียนเนี้ยติดกับแม่น้ำใหญ่แต่คนที่ไม่รู้เนี่ยเอาสัตว์เนี่ยไปทิ้งและสัตว์ตัวเนี้ยพอเอาไปทิ้งเนี่ยมันก็วิ่งตามคนไงเพราะว่ามันหากินไม่เป็นแล้วมันอ่ะไม่เคยร่วมฝูงไม่เคยมีฝูงไงถ้าอยู่ดีๆอ่ะมันลงไปในแม่น้ำเนี่ยมันก็หากินเองไม่ได้เผลอๆอ่ะอาจจะเจอนากเจ้าถิ่นนากเจ้าถิ่นเนี่ยเห็นสัตว์แปลกๆไปอ่ะมันอาจจะลุมไงลุมกัดตายลุมตีตายอ่ะ ก็คือ อันนี้ที่ที่เล่านี่คือนอกเรื่องนะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าคือ กระแสข่าวอ่ะมันก็อาจจะมีผลนะทำให้เราเนี่ยเกิดความตื่นตกใจหวาดกลัวกลัวนั่นกลัวโน่นกลัวนี่อ่ะโดยลืมไปว่าบางทีอ่ะสิ่งที่สื่ออ่ะเขาออกมาพูดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นทั้งคุณและโทษกับเราก็ได้นะ เหมือนกับว่าคือบางคนเนี่ยร่างกายแข็งแรงดีอ่ะแล้วก็ อ่าหมอบอกว่าสามารถฉีดฉีดวัคซีนได้ทีนี้พอไปฉีดปุ๊บเนี่ยบางคนก็ตายบางคนก็แข็งแรงดีไม่เป็นอะไรบางคนไปฉีดแล้วมีอาการลิ่มเลือดอุดตันที่เส้นเลือดดำก็ส่งผลทำให้หัวใจอ่ะวายตายบางคนไปฉีดแล้วก็มีอาการตายด้วยคือคนที่ไปฉีดเนี่ยมันจะทำให้โรคเก่ากำเริบแล้วก็หลายคนเนี่ย จะตายด้วยโรคที่ตัวเองเคยเป็นอ่ะเหมือนในอดีตเนี่ยป่วยเป็นโรคผิวหนังพอไปฉีดมาเนี่ยเหมือนโรคโรคเก่าที่มันเคยเป็นแล้วก็หายไปนานแล้วอ่ะมันกลับฟื้นขึ้นมากลับมาเป็นอีกซึ่งโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คือมนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะ มนุษย์อะไม่สามารถที่จะเออปล่อยปล่อยให้มันเป็นเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมได้อะเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วอะก็คือ การที่การที่โลกใบเนี้ยมันต้องมีพวกหมอดูร่างทรงก็เพราะว่ามนุษย์เรามีสิทธิ์เลือกไงว่าคุณอาจจะสู้หรือคุณจะถอยถ้าคุณอยากจะสู้เนี่ยคุณอาจจะต้องปรึกษาพวกหมอดูอะว่าเออว่าถ้าสู้ว่าถ้าทำธุรกิจตัวนี้แล้วจะเจ๊งไหมถ้าไปทำธุรกิจอีกตัวนึงล่ะจะเจ๊งไหมเขาก็ต้องแบบพยายามขอสร้างความมั่นใจให้ตัวเองอะโดยการไปถามหมอดูหลายๆเจ้าอะถ้าหมอดูสิบคนทายตรงกันหมดก็โอเคแม่นแต่ถ้าหมอดูสิบคนเนี่ยทายตรงกันอยู่แค่สองคนอีกเจ็ดคนนี่ไม่รู้เรื่องเนี่ยก็แปลแปลได้ว่าสิ่งที่เขาเอามาเล่าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องไม่จริงคือสิ่งที่เราคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริงอ่ะบางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ไงคือคือก็เหมือนเราโดนหลอกมาอีกทีอ่ะเหมือนตัวเราอ่ะโดนผู้ใหญ่หลอกแล้วเมื่อเราโดนผู้ใหญ่หลอกเรียบร้อยแล้วอ่ะเราก็มาหลอกหลอกเด็กอีกทีนึงอ่ะคือเหมือนผู้ใหญ่เขาอาจจะเตือนไงว่าเอออันนี้อย่าทำอันนั้นอย่าทำอันนี้อย่ากินคือบางทีเด็กก็ไม่ฟังอ่ะคนที่ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่อ่ะควรจะทานอาหารอ่อนๆพวกโจ๊กพวกข้าวต้มพยายามทานผักผลไม้ให้มากๆแล้วก็สิ่งสำคัญเลยอ่ะก็คือต้องนอนหลับพักผ่อนให้เยอะและในผลไม้มันก็มีวิตามินซีไงซึ่งตัววิตามินซีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ช่วยตัววิตามินซีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ช่วยให้อ่าผิวหนังยืดหยุ่นได้ดีแล้วก็สร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังเออไม่รู้จะพูดอะไรดีอันนี้แค่อยากจะมาเตือนเฉยๆอะว่าถ้าคุณป่วยไม่สบายอยู่เนี่ยอาหารน่ะเป็นสิ่งสำคัญนะคนที่กำลังป่วยหรือไม่สบายไม่ควรทานอาหารไม่ควรทานอาหารที่มันย่อยยากควรไปทานพวกโจ๊กข้าวต้มจะเหมาะกว่าแล้วก็ผักผลไม้เนี่ยช่วยให้อาการป่วยเนี่ยหายได้เร็วขึ้นเพราะว่าในผักในผลไม้มันก็จะมีวิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน บี ซึ่งตัววิตามินซีอ่ะมันเป็นตัวสำคัญน่ะที่ช่วยให้เอ่อคอลลาเจนน่ะสร้างสร้างในการตัววิตามินซีเนี่ยจะไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนออกมาจำนวนมากแล้วก็คนที่ทานพวกวิตามินเสริมทานพวกวิตามินซีเนี่ยก็จะได้รับสารอาหารบางอย่างเพิ่มอ่ะมันก็อาจจะมีผลน่ะในเรื่องการบำรุงสุขภาพอะไรแบบเนี้ยคือสารอาหารที่เราได้รับเข้าไปในแต่ละวันน่ะบางครั้งอ่ะมันก็ไม่พอกับที่ร่างกายต้องการนะเพราะว่าร่างกายเนี่ยอาจจะต้องการสารอาหาร ต้องการสารอาหารเนี่ยมากกว่าที่เราคิดก็ได้ อาจจะคิดว่าเออทานข้าวจานหนึ่งทานข้าวจานหนึ่งทานแกงส้มถ้วยหนึ่งข้าวจานหนึ่งอ่ะพอแล้วจริงๆมันอาจจะไม่พอก็ได้นะคือเอเคยศึกษาอยู่ตำราหนึ่งนะเขากล่าวว่ายิ่งเราอายุมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยร่างกายของเราอ่ะยิ่งต้องการสารจากธรรมชาติเนี่ยมากขึ้นเท่านั้นเพราะร่างกายอ่ะต้องการที่จะเอ่อ คือเหมือนร่างกายอ่ะต้องการสารอาหารจำนวนมากเพื่อ รักษา รักษาสมดุลอ่ะ เหมือนกับว่าถ้าถ้าสมดุลในร่างกายอ่ะมันไม่มีอ่ะมันก็จะทำให้คนนั้นอ่ะแก่ แต่ถ้าร่างกายเนี่ยเหมือนกับว่าเมื่อคุณอายุมากขึ้นเนี่ยกระดูกคุณผุลงคอลลาเจนในผิวหนังน้อยลงเหี่ยวขึ้นเนี่ยร่างกายมันจะ ต้องการ ต้องการสเต็มเซลล์ต้องการสารสกัดจากพืชอ่ะเพื่อมาซ่อมแซมส่วนสึกหรอ ก็เลยทำให้แบบมันก็จะมีความเชื่อแปลกๆของคนจีนอ่ะ คือคนจีนเขาจะมีความเชื่อแปลกๆอ่ะไอ้ความเชื่อแปลกๆของคนจีนอ่ะมันก็เลยทำให้คนจีนอ่ะกินทุกอย่างเลยกินอุ้งตีนหมีกินจูเสือ สัตว์ตัวไหนดุๆคนจีนจับกินหมดกินงู กินกินจูเสือ กินเนื้อช้างเออเนื้อช้างเนื้องูเนี่ยกิน เนื้อจระเข้ กินเนื้อจระเข้กินเนื้องูกินเนื้อช้าง คนจีนไม่กินหมีแพนด้าแค่นั้นเองแต่ว่ากินอุ้งตีนหมีคือประเทศจีนเนี่ยสัตว์ที่มันดุดุอ่ะไม่ค่อยมีเพราะว่า คนจีนกินหมดทุกอย่างคนจีนเนี่ยเข้าไปในป่าเสือมันดุมากนะก็ล่าเลยแล้วก็โปรโมทว่าเสือเนี่ยนะมันอะใช้เวลาในการผสมพันธุ์ครั้งหนึ่งอะนานมาก เหมือนกับเสือตัวหนึ่งอะเวลามันมีเซ็กกับตัวเมียมันใช้เวลาเนี่ยเป็นชั่วโมงทีเนี้ยคนที่ไม่ชอบเสือก็เลยไปปล่อยข่าวว่าเออเนี่ย ถ้ากินจูเสือแล้วอ่ะจูถ้ากินจูเสือเนี่ยจะจูเสือผสมยาดองหรือจูเสือผัดเผ็ดน่ะ จะทำให้สามารถมีเซ็กกับคนรักได้ในระยะเวลาที่นานมากก็คืออึดมาก คือ เรื่องของตำนานเรื่องของความเชื่อเนี่ย มันก็เรื่องของตำนานเรื่องของความเชื่อเนี่ยในบางครั้งอ่ะมันก็อาจจะคล้ายๆวิทยาศาสตร์ก็ได้นะเพราะวิทยาศาสตร์อ่ะมันก็เป็นการหาข้อมูล ที่ถูกต้องที่สุด แล้วก็เอามาวิเคราะห์ในเชิงวิทยาศาสตร์ โบราณคดีก็เป็นการศึกษาจากหลักฐานเก่า แล้วก็เอามาวิเคราะห์อีกทีนึงว่า ศิลาจารึกตัวเนี้ยเป็นของจริงหรือของปลอม เนื้อหาในศิลาจารึกเนี่ยน่าเชื่อถือขนาดไหน เพราะศิลาจารึกที่มีการทำปลอมขึ้นก็มี มีการทำศิลาจารึกปลอมขึ้น โดยการเขียนประวัติปลอมๆลงไป แล้วก็คนไทยก็ตอนแรกอ่ะไม่แน่ใจ ทีเนี้ยฝรั่งกับญี่ปุ่นหลายคนอ่ะมา มาตรวจสอบอ่ะ ก็พบว่าหลักศิลาจารึกอันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่มีการทำขึ้นมาใหม่ มันไม่ใช่ของโบราณ มันไม่ใช่ของเก่า เออ ทีเนี้ยคือตำนานเกี่ยวกับพญานาคในประเทศไทยอ่ะ มันก็มีหลายตำนาน แต่ว่าเราไม่สามารถทำให้คนน่ะเขาเชื่อในตำนานของเราได้ เพราะตำนานของเราเนี่ยมันอาจจะมีความขัดแย้งกับตำนานเดิมมากจนเกินไป หรือมันอาจจะเป็นความรู้ใหม่ ซึ่ง ซึ่งตัวเอ๋เองอ่ะบอกได้เลยว่าเอ๋ไม่ได้เขียนตำนานขึ้นเอง ตำนานที่เอ๋เอามาเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่เราเขียนขึ้นเอง แต่มันเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้ มันมาจากความฝันที่ว่าพญานาคเนี่ยมาเข้าฝัน สิ่งที่เราเขียนเนี่ยมาจากความฝันที่พญานาคมาเข้าฝันมาบอก แล้วก็มาจากการหาข้อมูล ซึ่งก็เหมือนกับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างเนี่ย เออ คอย คอยดลจิตดลใจให้เราตัดสินใจทำแบบนี้นะ ถ้าตัดสินใจทำแบบนี้มันก็จะดี เพราะว่าถ้าตัดสินใจทำแบบอื่นเนี่ยมันจะมีปัญหาตามมาอีกเยอะ แล้วหนังฝรั่งก็ไม่รู้เป็นไงนะ มันก็จะชอบทำแต่เรื่องซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้ คนติดเชื้อแล้วกลายเป็นซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้ ทีเนี้ยพอหนังฝรั่งมันทำแต่ซอมบี้ ซอมบี้มากๆ มันก็ทำให้คนน่ะกลัวไง ทำให้คนน่ะกลัวซอมบี้ แล้วก็หนังที่มีภาคต่อเนี่ย ภาคที่สิบเอ็ด ภาคที่สิบสอง แล้วก็มานั่งรถเข็นน่ะ เป็นหนังในภาคสิบสามเนี่ย ก็คือว่าเขาผ่านประสบการณ์มาเยอะไง ผ่านประสบการณ์ในวงการทีวีมาเยอะ แล้วเขาก็อาจจะเพิ่งรู้หรือรู้นานแล้วก็ได้ว่าความสวยความหล่อมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้อยู่นาน คนเราพออายุมากขึ้นมันก็แก่ลง มันก็ไม่ได้หล่อแบบเดิม แล้วก็ เอ่อ คนที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพนักแสดงอ่ะ ก็ถือว่าเขาก็ต้องมีดวงบางอย่างอะ เขาถึงได้มาเล่น เล่นบทนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดแค่นี้แหละค่ะ ว่า เออ มนุษย์เนี่ยมีวิวัฒนาการนะ แล้วอาหารที่เรากินอ่ะ มันก็มีส่วนช่วยให้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันน้อยลงถอยลง หรือในบางครั้งเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันก็อาจจะมากขึ้นก็ได้ ก็สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ